สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุกกับบละได้หมึกกล้วยบั้งค่ะพี่น้องนี่ หมึกกล้วยบั้งแล้วก็ตำใส่ผักหนามค่ะพี่น้องค่ะมีผักหนามก็เลยเอามาใส่เพราะว่าผักกาดจองเนาเบิดพี่น้องเอ้ย มามาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้พบได้พ้อกันกับเมนู อันส้มตำต้นแล้วเนาะ นี่
หลายวันแล้ว
อย่างแซ่บ มาค่ะ อืม เอ้ยสิดีใส่ตาแบบนี้ลมมันดีมื้อนี้
มาครับ
อืม งอนบักตุ้มแขกตุ้ม อืม สิโลนไปเหรอ
รสชาติจัดจ้านมาก
ใส่ผักน้ำก็แสบเลยพี่น้อง เลิศคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอืม เหนียวตั้งพวงเลย ยุ่มเส้นน้ำกันด้วยค่ะ
น่ากินมากครับเนี่ย
อร่อยเลย อ่านมันตุ้มแขกเนี่ย ซื้อมาโดนจนกระลาโลนเบิดพี่น้องเสียดาย พอก่อนได้ค่ะ
จ้า
ใส่ผักหนามจะลองกินมั้งบอกผักหนาม
ยัง
ต้องลองกินได้
อืม
ใส่หู <laughs> หาเม็ดกระถิน เม็ดกระถินกำลังตรงๆเลยค่ะ
อืม
เผ็ดแซ่บนัว เหมือนเดิม
ระวังตาเด้อ
อืม
อืม
อืม ทำใส่ผักน้ำบ่แซ่บ อันผักน้ำในตู้ ยังไม่ทันเคยกินเลยพี่น้องกำลังกำลังกินเธอแหละ มันก็คือผักบุ้งเลยเนาะ จะกินมึงหรือเปล่า
กินแล้ว แซ่บ
อืม อันนี้อันใดบ่เคยกินเวลาเอามาให้ลองให้ลอง เดี๋ยวคุยกับเขาหมดเรื่อง
อืม
เราต้องยานตายเพราะเขากินแล้วมันไปตาย แซ่บขนาด มันอยากเล่นอยู่เลย อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะมันนี่ตุกบอลากับพาพี่น้องมากินตำหมึกกล้วยบั้งแซ่บๆตำใส่อันผักหนามนะพี่น้องค่ะแซ่บแฮกกินเธอแหลก อันอยู่บ้านก็มีในแต่ห่างแต่ว่าบ่เคยเอามาบ่บ่บ่เคยกินนะพ่อแม่พี่น้องก็กินแหละแต่ว่าตุกเห็นแหละตุก ตุกบ่กิน อันนี้ก็เลยแบบว่าซื้อมาแล้วลองกินเบิงลองเอามาเฮ็ดเบิงว่าพี่น้องแซ่บดีตัวล่ะโอ้สุสัวมาตั้งโดนเนาะ
ชอบเลย
<laughs> เขากินกันมาตั้งโดนเขาบ่กินแมวโง่แห้ง เอารอบนี้เบิกเนตรเบิกต้อมรับรสแล้ว ติดใจกับพี่น้องคะต้องมีอีกค่ะ เอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุกกับบอลาน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ